คนที่เกิดในหกราศีต่อไปนี้นะครับ ดวงชะตาดีมาก พระพรหมคอยคุ้มครองรักษาช่วยเหลือให้มีโชคลาภ
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้เนี่ยเรามาดูดวงกันนะครับ คนที่เกิดในหกราศีต่อไปนี้นะครับ ช่วงนี้ดวงชะตาดีมากๆนะครับ พระพรหมเนี่ยคอยคุ้มครองรักษาให้คุณเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยและที่สำคัญนะครับ จะมีโชคลาภหาเงินง่าย หาเงินได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้น จะมีราศีไหนบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เริ่มจากราศีแรกคือคนที่เกิดในราศีเมษนะครับ คนที่เกิดในราศีเมษนะครับ ในช่วงนี้เนี่ย ดวงชะตาเนี่ยถือว่าค่อนข้างโดดเด่นนะครับ ทำการสิ่งใดเนี่ยจะประสบความสำเร็จจะมีชัยชนะเหนือคนอื่นนะครับ เรียกได้ว่ายืนหนึ่งไม่เป็นสองรองใครนั่นเองนะครับ ถือว่าดวงชะตาเนี่ยจะดีมากๆเลย นะครับ ใครที่เกิดราศีเมษช่วงนี้เนี่ยหากต้องมีการแข่งขันต้องมีการต่อสู้ดิ้นรนฝ่าฟันหรืออะไรสักอย่างเนี่ยช่วงนี้เนี่ยคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะนะครับ เหนือกว่าศัตรูคู่แข่งของคุณนะ แต่ว่าด้านความสามารถเนี่ยตัวคุณก็ต้องพัฒนาตัวเองด้วยนะครับ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้นั่นเองสำหรับคนที่เกิดในราศีเมษนะครับ ราศีที่สองคือคนที่เกิดราศีพฤษภนะครับ คนที่เกิดราศีพฤษภในช่วงนี้นะครับ จะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตเยอะมากๆนะครับ คุณทำอะไรในช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะราบรื่นปลอดโปร่ง อุปสรรคน้อยลงนะครับ มี สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมากขึ้นนะครับ ยิ่งถ้าใครนะครับทำธุรกิจบนโลกออนไลน์นะครับ มีโอกาสสูงมากที่จะประสบความสำเร็จ มีโอกาสที่จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในอาชีพที่คุณทำอยู่นะครับสำหรับใครที่เกิดราศีพฤษภนะครับ การค้าการขายเนี่ยโอ้โหจะมีรายได้เข้ามามากมายมหาศาลเลยนะครับ ดวงชะตามีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปที่ต่างประเทศนะครับ หรือต่างถิ่นต่างแดน มีโอกาสที่จะมีรายได้เข้ามาจากหลายช่องทางสำหรับใครก็ตามที่เกิดในราศีพฤษภมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภนะครับ จากคนไกลตัว ราศีที่สามนะครับ คือคนที่เกิดราศี ตุลนะครับ คนที่เกิดราศีตุลในช่วงนี้นะครับ ดวงชะตาเนี่ยมีโอกาสได้จับเงินแสนเงินล้าน การทำมาหากินเนี่ยจะคล่องตัวขึ้นมากๆนะครับ ใครทำธุรกิจการค้าการขายเนี่ยจะขายดีเป็นเทน้ำเทท่า จะมีลูกค้าเข้ามาใช้สินค้าและบริการของเราเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่เราก็ต้องทำสินค้าบริการตัวเองให้ดีนะ เพราะว่ายิ่งคุณทำดีเท่าไหร่การบอกต่อแบบปากต่อปาก หรือการแชร์ไปเนี่ยก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่เกิดในราศีตุลและที่สำคัญเนี่ยคุณก็มีดวงชะตาที่จะมีโชคลาภด้วยนะครับสำหรับใครที่เกิดในราศีตุลในช่วงนี้นะครับ เรียกได้ว่าดวงชะตาช่วงนี้เนี่ยเงินทับตัวมีรายได้จากหลายธุรกิจหลายช่องทางหลายอาชีพที่คุณกำลังทำอยู่นะครับสำหรับคนที่เกิดราศีตุลเรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงกอบโกยรายได้นะครับ ยิ่งคนที่ค้าขายเนี่ยยิ่งดีมากๆนะครับ ราศีที่สี่นะครับที่ดวงดีก็คือคนที่เกิดราศีธนูนะครับ คนที่เกิดราศีธนูในช่วงนี้นะครับ ดวงของคุณเนี่ยค่อนข้างดี มีโอกาสที่จะมีคนมาเปย์คุณนะครับ มีโอกาสที่จะได้รับเงินจากคนอื่นนะ มีคนให้ความช่วยเหลือด้านการเงินนะครับ การทำมาหากินเนี่ยก็ถือว่าจะมีคนคอย support มีคนคอยสนับสนุนให้ประสบความสำเร็จในด้านของการเงิน การทำมาหากิน การค้าการขายทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับ ใครที่เกิดราศีนี้เนี่ยช่วงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าตัวคุณเนี่ยจะมีเสน่ห์มากๆนะครับ ถ้าบริหารเสน่ห์เป็นบริหารเสน่ห์ให้ถูกเนี่ยโอ้โหทำอะไรก็ตามก็จะประสบความสำเร็จทั้งนั้นนะครับ เสน่ห์เนี่ยไม่ได้หมายถึงเสน่ห์ในเรื่องของ อ่าการมีคนเข้ามารักมาชอบเพียงอย่างเดียวนะครับ เสน่ห์เนี่ยหมายถึง อาจจะเป็นคนเมตตาคนอยากซื้อสินค้ากับคุณ คนอยากที่จะทำธุรกิจกับคุณพวกนี้ก็เรียกว่าเป็นเสน่ห์อีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็ใครที่เกิดราศีนี้เนี่ยช่วงนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ ราศีที่ห้านะครับก็คือคนที่เกิดราศีมังกรนะครับ คนที่เกิดราศีมังกรในช่วงนี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆ ได้เจอกับโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับ แต่คุณต้องเข้าใจก่อนว่ารายได้ที่เข้ามาจากช่องทางใหม่เนี่ยบางคน ก้อนแรกอาจจะได้ไม่เยอะนะครับ บางทีอาจจะเป็นงานที่ต้องใช้เวลาทำนิดนึงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการทำคอนเทนต์ การทำ YouTube อะไรพวกนี้เนี่ย ช่วงแรกๆเนี่ย บางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้มีรายได้เยอะจากตรงจุดนั้นนะ แต่ถ้าทำระยะยาวเนี่ยสามารถยืนเป็นอาชีพได้เลยนะครับ สำหรับใครก็ตามที่เกิดในราศีมังกร หรือมีโอกาสที่จะเจอกับ โอกาสดีๆนะ หรือใครที่กำลังหาทำอาชีพเสริมอะไรอยู่เนี่ย ก็จะมีดวงประสบความสำเร็จนะครับ สำหรับคนที่เกิดราศีมังกร และอีกราศีหนึ่งที่ดวงดีก็คือคนที่เกิดในราศี มีนนะครับ คนที่เกิดในราศีมีนนะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะต้องต่อสู้ดิ้นรนฝ่าฟันกันนิดนึงนะครับ อาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยก่อนนะ แต่ว่าเหนื่อยแล้วดี เหนื่อยแล้วรวย เหนื่อยแล้วประสบความสำเร็จนะครับ เหนื่อยแล้วเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านั่นเองนะครับ สำหรับใครที่เกิดราศีมีนช่วงนี้เนี่ยหากรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมช่วงนี้ชีวิตฉันมีอุปสรรคปัญหามี หลายเรื่องเข้ามานะครับ ก็ต้องอดทนยอมรับทำใจกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีเรื่องเข้ามารุมเร้าแบบร้อยแปดพันเก้าเลยนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขอให้คุณสู้ไปก่อนนะครับ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะสำหรับใครก็ตามที่เกิดในราศี มีนนะครับ ก็ คนที่เกิดในหกราศีเนี่ยช่วงนี้เรียกได้ว่าดวงชะตาโดดเด่นนะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาเยอะนะครับ แต่คุณจะไขว่คว้าได้มากแค่ไหนขึ้นอยู่กับตัวคุณเองด้วยนะครับ ถ้าคุณไขว่คว้าไว้ได้ มีความสามารถคุณก็ไขว่คว้าได้ดีนะครับ ถ้าคุณ ยังความสามารถน้อยอยู่เนี่ย คุณก็ต้องฟาร์มตัวเองนะ อัปเกรดตัวเองให้มีความสามารถนะครับ แล้วคุณก็จะได้โอกาสนั้นไปด้วย นะครับ สำหรับวิธีบูชาพระพรหมนะครับ ก็สั้นๆง่ายๆนะครับ ก็คือหัวใจคาถาบูชาพระพรหมเนี่ย ก็ให้เราท่องนะโมสามจบนะครับ แล้วก็ท่อง เม กะ มุ อุ นะครับ ก็เป็นคาถาหัวใจพระพรหม นะครับ ก็ลองสวดดูนะ ก็สี่คำนี้ก็ย่อมาจากเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ซึ่งเป็นหัวใจของพระพรหมนะครับ ก็ลองสวดแล้วก็อธิษฐานดู ก็ใครที่พบเห็นคลิปนี้ก็ขอให้รุ่งเรืองร่ำรวยประสบความสำเร็จนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปนี้ คลิปหน้าและคลิปถัดๆไปนะครับ สวัสดีครับ